สวัสดีครับ มาคนละทางนะครับ สามโมงเช้า สี่นาฬิกา พ่อใหญ่แดงก็ เริ่มทำงานได้ไปแล้ว <laughs> อ่ะ โอ้จบงาน นี้ก็จะ ไปกรุงเทพแล้วครับ หน้าฝนก็รถก็ล้างจอดนะครับ งานลอก งานนานะครับ งานลอกนาครับ วันนี้แหลกอะหายตัวเหมือนเดิม เราบ่ค่อยอยู่บ่ เราสิไปหาตัวผู้นั้นผู้นี้เรื่อย วันนี้ก็มาสองคันครับเมื่อเช้านี่มาคันเดียวครับ คนไม่ค่อยมีภาระ ทางบ้านเยอะเท่าไหร่แต่ว่าภาระทางการเงิน หลายเติบ เอา อันนี้ก็ทำเป็น คันนานะครับคันนา มีทางสองทางครับแต่ว่าทางนี้คงขึ้นไม่ได้ครับมันชันเกิน เป็นทางดินทรายครับแต่ว่าฝนก็เพิ่งลงนะครับเมื่อเช้าก็ลงมานิดหน่อย คงจะไม่มีฝุ่นนะครับ ไปละ เดือนนี้ได้แสนเที่ยวแล้วนะครับนี่ เออร้อยสี่สิบห้าครับ เอาขึ้นนี่ปะ เอาจัดไป นึกว่าจะไม่มีใครขึ้นนึกว่าทางสวนรถนะครับทีแรกนี่ โอ้ได้อยู่ครับ น้ำหนักเยอะมันก็เลยไม่ฟรี นะ มาดู พ่อใหญ่แดงครับผม ตอนนี้ก็เปิดประทุนแล้วนะครับไฟตาก็ไม่เหลือกันชนก็ไม่รอด โอ้ย เขาพูดให้ผมฟังนะครับนี่ เสียเจมบ่อยผมฟังว่า เออพ่อแมน ไอดิสนะครับ อ่าบอกให้ผมฟังว่าตกลุมขี่เพื่อนนะว่า โอ้ว่าคือเนาะสนุก จอดรถไว้นะครับแล้วรถมันไหลไปตกแล้วทีนี้ เอารถขุดนี่ดึงขึ้น แล้วกันชนมันไปเกาะกับเนิน โอ้ยเนาะ ดีนะที่เหลือไฟตาอีกตาหนึ่งนี่เอาไว้ส่องตอนกลางคืน ต่อไปสิแม่ยังบูนี่กระจกกะกระจกมีกี่ข้างนี่ โอ้กระจกมีสองข้างอยู่ <laughs> นึกว่ากระจกเหลือข้างเดียว มาดูว่าพี่แดงจะ ขึ้นไปทางไหนนะครับ ขึ้นทางเก่า ของเสียดิษหรือเปล่านะครับ หรือว่าเปิดคนละล่องนะครับเป็นคนบ่ค่อยกินเส้นกัน <laughs> เอา เฟืองเร็วครับคันนี้ครับร้อยเจ็ดห้าครับ ทีมงานฮีโน่ครับโอ้ อะ ไปคนละทางจริงๆด้วย คันนี้เฟืองมันเร็วครับนี่ ก็วิ่งล่องครับ เนี่ยคือวิ่งไปตามร่องนี่แหละเห็นไหม ก็จะไปเสดิร์ดอยู่นู่นอยู่ทางออกนู่นเพราะว่าตรงนั้นนะมันจะมีหลุมครับ หลุมหนึ่ง ใหญ่กว่าเขาเลย อันนี้ก็เล่นโซ่ทุกวันครับ เล่นโซ่นี่โอ้ยสุบันยาง วันนี้ก็มาวิจารณ์ ทีมงาน พ่อใหญ่แหล่เต็มๆนะครับ ก่อนที่จะ หยุดนะครับ หมดงานนี้ก็ไม่ใช่ว่าหมดงานหรอกนี่ถ้าลงนาปุ๊บเนี่ยก็จะ ไม่มีที่ให้วิ่งแล้วนะครับ แต่ก่อนนี่นิยมมากครับนี่ จะมีฝาขาวนะครับกับฝาดำนะครับ เขาว่าฝาดำเนี่ยแรงกว่า หรือเปล่านะครับคิดว่านะ ฝาดำนี่ สมัยก่อนเคยได้ยินร้อยสิบห้าครับถ้าฝาขาวก็ร้อยสิบนะครับ จะมีสองตัวครับ นิยมใส่รถสีข้าวนะครับผม มีสองตัวครับ แต่ว่าตู้ใหญ่เกินไม่ดีครับสีข้าวสมัยก่อน ลำบากครับไม่ใช่อะไร พื้นที่เล็กๆนี่เข้าไม่ได้ครับ แต่ว่าก็จะได้เปรียบเรื่อง การสีไวครับเพราะว่าแรงมันเยอะนะครับ แล้วรถใหญ่นะมันก็จะไม่ค่อยติดนะครับ ไม่ค่อยติดถือว่าใช้งานนี่โหดมากครับ โหดกว่ารถขุดอีกครับเพราะว่ารถขุดมันก็ได้หยุดบ้างอะไรบ้างนะครับ รอบพวกนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดเลยครับ ดีหน่อยครับที่ว่ามันมีเกียร์นะครับ มีเกียร์ทดช่วยหน่อยหนึ่งนะครับ วิธีการนี่ ก็แล้วแต่สูตรนะครับแต่ว่า รถผมนี่โอ้ย เหยียบคันเร่งนี่เอาไม้ค้ำไว้ดิครับคันเร่ง <laughs> ชมต่อคลิปหน้าครับ